ป้อมวิไชเยนทร์ประสิทธิ์ หรือป้อมวิไชเยนทร์ เป็นป้อมปราการเก่าแก่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านตะวันตก ทางเหนือของปากคลองบางหลวง ปัจจุบันอยู่ในบริเวณกองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิม ถนนอรุณอมรินทร์ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ป้อมวิไชเยนทร์ประสิทธิ์เดิมเป็นป้อมหอรบ ตั้งอยู่มุมกำแพงเมืองธนบุรี ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เพื่ออารักขาปากแม่น้ำ ซึ่งเป็นเส้นทางการขายสำคัญ คาดว่าป้อมนี้ถูกสร้างขึ้นก่อนรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยอาจมีชาวโปรตุเกสช่วยออกแบบ